สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องค่ะ สวัสดีช่อง FC แฟนคลับช่องนาโน ลำเพลินโชว์ Official นะคะจำชื่อช่องเจ้าของบ่ได้จักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตามพาดหัวข่าวเลยนะคะ คลิปนี้เราสิมาเว้าถึงเรื่องของบอสโจที่เพิ่นโพสต์นะคะ ที่เพิ่นโพสต์ที่หลายๆคนเห็นแล้วก็คือสิแบบสงสัยแรงว่าแบบอุ๊ย บอสหมายถึงไผจั่งซี้แหม ที่เลาโพสต์ว่าโพสต์ถึงวงนำแหน่อย่าโพสต์แต่มาลัยหลายอิหยังประมาณนี้นะ <laughs> นักข่าวสาวรายงานข่าวแล้วเด้บัดนี้ หลายคนคือสิไปสืบแล้วว่าใคร คนนี้ใคร หมายถึงใครที่บอสพูดอะหมายถึงใครจั่งซี้นะคะ คือโดยรวมๆแล้วนะคะ หลักของการทำงานเราก็คือหนึ่งแหละ เรามาอยู่นี่ เรามาทำงานกับวง มาหากินกับวงนะคะ หมายถึงว่าบอสกับซ้อเพิ่นให้โอกาส โดยการหนึ่งละเพิ่นสร้างบ้านขึ้นมาให้ทุกคนได้มาทำมาหากินนำกันนะคะ ก็คือเพิ่นมีเวทีให้ มีแสงสีเสียง มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบครัน เรามีหน้าที่มาฝึกซ้อม แล้วก็มาเฮ็ดงานนะคะ มาเป็นศิลปิน มาอาศัยเพิ่นหาอยู่หากินนะคะ ก็คือหนึ่งล่ะ งานวงงานหลักอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับวงสปอนเซอร์เอยหรืออะไรต่างๆเราก็ต้องคอยผลักดัน คอยแชร์นะคะว่าแบบเออวันนี้เราเล่นที่ไหน วงเรามีอะไรบ้าง วงเรามีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรน่าตื่นเต้น มีอะไรน่าเซอร์ไพรส์จั่งซี้ค่ะ คือแบบวันนี้ผู้สนับสนุนเป็นยังไง แม่นบ่คะรีวิวแหน่ แล้วก็หรือสิเป็นแบบว่าเออมื้อนี้เราเล่นอยู่ไสมาหาแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ มาหาแหน่เด้อครับพี่น้องครับจั่งซี้นะบ่แม่นสิโพสต์แต่ขอบคุณแต่มาลัยแม่นบ่ โพสต์แต่ขอบคุณมาลัยจากบ้านนั้นบ้านนี้นู่นนี่นั่น ก็คือก็เห็นมาหลายๆคนหลายๆโพสต์ซึ่งศิลปินเรามีหลายนะคะ ซึ่งเราบ่สามารถระบุเจาะจงได้ว่าไผนะคะ ซึ่งทุกคนเคยผ่านจุดที่มันลำบากมานะคะ แล้วพอมาเจองานหลายๆอะในช่วงนี้ตอนแรกเราซ้อมแม่นบ่มันก็สิลำบากแหน่บ่มีเงินมีคำ พอเปิดวงออกมาแล้ว ทุกคนได้มาลัย ทุกคนได้ทิปหน้าเวทีจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือเรามีกำลังใจในการเฮ็ดงานนะคะ การที่เราโพสต์บอกพื้นที่ว่าเราจะไปเล่นที่ไหน การประชาสัมพันธ์หนึ่งแล้วเรานอกจากเราจะได้ฐานแฟนคลับตัวเราเองนำแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์วงนำว่าวงเราสิไปเล่นไสจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ที่จะโพสต์แต่ละโพสต์ออกมาเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าหยังเกาะ เกิดกระแส เกิดสังคมโซเชียลว่าแบบเราเล่นที่ไหนอะไรยังไงจั่งซี้นะคะ เพราะว่าวงก็จะมีการขับเคลื่อนไปนะคะ ว่าง่ายซะว่า มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ แค่โพสต์เฉยๆนะคะ โพสต์ในเฟซส่วนตัวหรือโพสต์ในพื้นที่ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในวงมี เขาเรียกมีสื่อโซเชียลในมือแล้วจั่งซี้นะคะ คือเขาเรียกว่าการหาเงินในอากาศ ซึ่งบอสอะเพิ่นก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ คือมันไม่ได้มีรายได้มาจากการแสดงหน้าเวทีอย่างเดียวนะคะ มันมีรายได้มาจากหลายๆช่องทางที่เพิ่นสร้างให้นะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะเห็นว่าแบบ เห็นความสำคัญของวงหลายๆจั่งซี้ค่ะ ถ้าไม่มีวงก็ไม่มีเรานะคะ ช่วยกันประชาสัมพันธ์งานวงนะคะ อย่างเช่นของลำเพลินโชว์เองจั่งซี้ค่ะ ซึ่งสิปลูกฝังเด็กน้อยเสมอว่า ช่วยกันแชร์นะลูกจั่งซี้นะ ซึ่งวงของลำเพลินโชว์เองอะ มันมีแต่เด็กน้อย มันเลยเป็นแบบว่า เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเว้าง่าย ก็คุยง่ายนะคะ ก็เลยบ่มีอิหยังต้องน่าหนักใจนะคะ ในส่วนของลำเพลินโชว์ ในส่วนของเรื่องสื่อโซเชียลเนาะ แต่มันสิมีอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ อีกข่าวหนึ่งอีกที่พ่อเลาโพสต์ไปเมื่อสักครู่ เดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้คลิปนี้ขอเล่าข่าวเกี่ยวกับที่บอสเลาโพสต์ก่อนนะคะ ว่าแบบ โพสต์แต่มาลัย คือบ่โพสต์งานวงนำจั่งซี้นะคะเนาะ หลายๆคนก็สงสัยว่าผู้ใดจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าก็บ่อยากให้สืบดอกนะคะ ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะว่า การที่เรามาทำงานตรงนี้ เราก็ต้องนึกถึงส่วนรวมนะคะ เรามาเฮ็ดงานกับคนหมู่หลายนะคะ วงเราอะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์อะค่ะ เป็นวงกับสื่อโซเชียลนะคะ เราให้ความสำคัญกับแฟนคลับ FC นะคะ ทั้งอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งเราไปเล่นอยู่หลากหลายพื้นที่แรงค่ะ ซึ่งแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะ เราเล่นบ่ซ้ำกันจักหม้องนะคะ เราก็ต้องช่วยแชร์กันไป แชร์ แชร์ แชร์ออกไป ยิ่งเราแชร์เยอะ มันก็ยิ่งทำให้ เขาเรียกหยังเกาะ ฐานแฟนคลับ แฟนคลับทั้งกลุ่มนอกกลุ่มใน เพิ่นก็สิได้รู้ว่า เออ มื้อนี้สาวน้อยนี่หว่า สาวน้อยเล่นอยู่ไส วงเล่นอยู่ไสจั่งซี้นะ อุ๊ย สาวน้อยเป็นจั่งใด คนก็อยากไปเบิ่ง เพราะว่าสาวน้อยก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเต้ยอยู่แล้ว หรือเรื่อง เราเป็นผู้นำด้านโซเชียลเนาะ หลายคนก็สิได้มองเห็นว่า เออ วงเรามีดีอย่างไรนะคะ จะได้แชร์ช่วยกันไปนะคะ ตอนนี้นาโนอยู่โดม รอมาซ้อมนะคะ รอมาดูเด็กซ้อม ซ้อมรำนะคะ แล้วก็ทางหน้าเวทีบัสก็สิดูแลเรื่องแดนซ์ ซ้อมโชว์ต่างๆ เฮ็ดโชว์นะคะ แบ่งหน้าที่กัน พ่อกานต์ชัยเลาก็สิดูแลเรื่องภาพรวมต่างๆ เป็นผู้จัดการทั่วไปนะคะ นาโนก็สิช่วยแบ่งเบาภาระทั้งวัดเอง ทั้งพ่อกานต์ชัยเองนะคะ ช่วยคุมเด็กน้อยมาซ้อม คุมตัว อิหยังเกาะ พ่อพญาแม่พญา หรือศิลปินใหญ่ๆ น่ะ เพิ่นบ่ได้คุมยากค่ะ เพราะว่าทุกคนเป็นมืออาชีพนะคะ จริงๆ น้อยก็บ่ได้คุมยากคือกัน แต่ว่าคือเขาซ้อมหลายอย่าง เขาซ้อมเต้นด้วย เด็กน้อย New Gen ซึ่งต้องมาซ้อมเต้น ซ้อมคอนเสิร์ต แล้วสิมาซ้อมรำอีกนะคะ <laughs> เป็นหมอลำบ่ได้ง่ายเลยค่ะ เป็นหมอลำไม่ได้ง่ายเลย แต่ว่าเรามีใจรักในด้านนี้นะคะ ก็สู้ไป บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ใจออกก่อนจั่งซี้ค่ะ ก็มี หรือบางคนก็ไปติดพันอย่างอื่นก่อน ก็ห่างหายกันไปนะคะ ก็น่าเสียดายความสามารถคือกันนะคะ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่ก็แล้วกันนะคะ งานวงสำคัญมากๆ นะคะ เรามาอยู่กินกับวง เรามาทำมาหากินกับวงนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์งานวงด้วยนะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ สิ่งที่บอสพาเฮ็ด พาสร้าง พาทำนะคะ บ่แม่นสิโพสต์หาตั้งแต่มาลัย หรือโพสต์ขอบคุณตั้งแต่มาลัยบ้านฮักเจ้าของนะคะ ก็ต้องโพสต์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อวงเอง แล้วก็ต่อตัวของศิลปินเองนะคะ ซึ่งหลายคนก็สิรู้แล้วล่ะว่าหมายถึงไผนะคะ มันไม่ใช่คนใดคนเดียวนะคะ แต่ว่านาโนก็สิบ่ระบุดอก เพราะว่าย้านมันเป็นกระแสดราม่าเนาะ ก็เพิ่นก็จะรู้ตัวแล้วล่ะค่ะ คนที่บอสหมายถึงนะคะ ก็ให้เพิ่นได้ปรับปรุงเจ้าของใหม่ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ